สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มานำเสนอนะครับ ในส่วนของเมนูอาหารวันนี้นะครับ เป็นซั่วไก่ นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็มาตั้งกระทะกันก่อน นะครับ ตั้งกระทะกัน นะครับเปิดไฟขึ้น นะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็ ใส่น้ำลงไปนะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำเสร็จนะครับ เราก็ ตั้งหม้อให้เดือดให้ร้อนนะครับ ตามด้วยนะครับข่า นะครับใส่ลงไป นะครับ อันดับต่อไปก็จะเป็นการใส่นะครับใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดเนาะ ต่อไปนะครับก็จะใส่เป็น น้ำพริกไข่ นะครับตะไคร้ นะครับวันนี้เราใช้เป็น สะโพกไก่ สะโพกไก่เนาะ สี่ สี่ชิ้นนะครับสะโพกไก่สี่ชิ้นเนาะ เราตั้ง กระทะให้ร้อนนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนเนาะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะครับเดี๋ยว ใส่เกลือลงไปก่อน ใส่เกลือลงไปด้วย ตัวไก่ตัวไก่ ใส่เกลือลงไป หลังจากที่เราใส่เกลือเสร็จ เราก็ต้อง รอ รอให้หม้อเดือดนะครับ รอให้หม้อเดือด รอให้หม้อเดือดเนาะอันนี้เราก็ใช้เป็นไก่นะครับสี่ชิ้น หลังจากที่หม้อเดือดนะครับเราก็จะใส่ไก่ลงไปในหม้อเดี๋ยวเราเอาฝาหม้อมาปิดก่อนเพื่อที่จะ ให้น้ำมันเดือดเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราฝาหม้อปิดลงไป ให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับ หากว่าใครนะครับที่ อยากเป็นแขกรับเชิญนะครับก็ แนะนำได้ นะครับเนาะ แนะนำได้นะครับวันนี้เรา นำเสนอในส่วนของเมนูนะครับซั่วไก่เนาะอาหารบ้านๆอาหารบ้านๆเนาะทำกินง่ายนะครับ ทำอาหารเป็นนะครับอยู่ที่ไหนก็ไม่อดนะครับ เนาะ อ้วนอุดมสมบูรณ์ เหมือนเดิม ก็ มาลองชมนะครับลองชิมกันดูว่า อาหารที่ทำออกมาจะ กินได้ไหมหรือว่าจะอร่อยไหมนะครับ หลังจากที่ไอ้น้ำขึ้นนะครับ น้ำน่าจะ เริ่ม เดือดแล้วนะเดี๋ยวเรารอให้เดือด กว่านี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะ เริ่มได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรา ก็ ใส่ไก่ลงไป ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม น้ำท่วมไก่นะครับ ชิ้นที่สี่ นะครับ แล้วทีนี้แล้วก็ ปิดฝานะครับแล้วก็ รอให้ไก่สุกนะครับเดี๋ยวเรา ชม เร็วๆเลยนะครับ แล้วก็เปิดเช็คดูนะครับว่าไก่สุกยังเนาะเดี๋ยวเราเปิดฝาดูก่อน หลังจากที่เราต้มผ่านมาระยะหนึ่ง นะครับเราก็มาชิมดูไก่นะครับว่าไก่สุกยัง นะครับ อันนี้ก็ เริ่มจะสุกแล้ว เริ่มจะสุกแล้วเนาะนะครับ เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้มกันต่อนะครับไปกันต่อ ครับแล้วก็ต้มมาก็ สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สุกยังนะครับถ้าสุกเราก็ จะนำไก่ออกมานะครับพักไว้ก่อนเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราเช็คดูก่อนนะครับว่าไก่สุกยังเนาะ นะครับ เราชิมดูก่อนนะครับ ไก่น่าจะสุกแล้วนะครับแล้วก็เบาไฟลง นะครับแล้วก็ปิดไฟก่อนนะครับ เนาะปิดไฟนะครับ หลังจากปิดไฟเสร็จนะครับแล้วก็จะ เอาไก่ออกนะครับนำไก่ออกเนาะนำไก่ออกมาฉีก นะครับแล้วก็ เอาไก่ออกมานะครับชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง นะครับ เราจะเอามาฉีกเนาะ อันนี้เดี๋ยวเอาออก มาสามก่อน นะครับ เราก็นำไก่ออกมาพักไว้ก่อน นะครับเราก็นำไก่มาพักไว้ก่อนเนาะ พวกน้ำอะไรก็ ไม่ต้องทิ้งนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ต่อ นะครับ อันนี้เราก็ นำมาพักไว้ก่อน ครับทีนี้เราก็ นำไก่ออกมาพักแล้วเนาะต่อไปเราก็ มาทำการหั่น ผักซอยผักไว้รอนะครับ ไก่ก่อนนะครับว่าหายร้อนเนี่ยอ่ะก็ เริ่มหายร้อนแล้วนะครับเราก็นำมาฉีกนะครับเราก็ต้องล้างมือก่อนเนาะ แล้วก็นำมาฉีกนะครับฉีก เท่าที่เราทานได้ นะครับ หลังจากที่เราฉีกไก่เสร็จนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรานำไปต้มกันต่อแล้วก็ปรุงรสชาตินะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราฉีกไก่เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็นำมาต้มอีกทีนะครับนำมาปรุงนะครับเราก็เปิดทำการเปิดแก๊สก่อน ครับ เราเปิดแก๊สขึ้นนะครับเราก็นำไก่ที่เราฉีกนะครับเทลงหม้อเหมือนเดิม นะครับเทลงหม้อเสร็จเนาะ เราก็รอนะครับ เราก็ทำการปรุง นะครับ ปรุงนะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็จะเป็น ในส่วนของ ผงนัวนะครับ ผงนัวใส่แทบลายใส่หน่อยแทบหน่อยนะ ใส่เยอะๆนะครับมันจะได้อร่อย นะ ผงนัวนะครับ อันที่สอง นะครับก็จะเป็นในส่วนของ รสดี นะครับแล้วก็ใส่รสดีไป ครับ อันที่สามนะครับก็จะใส่เป็นในส่วนของน้ำปลา ปลา นะครับ ท้ายนะครับเราก็จะใส่เป็น พริกป่น นะครับ พริกป่น ใส่ลงไปนะครับใครกินเผ็ดนะครับใครไม่กินเผ็ดนะครับ ใครกินเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับใครไม่กินเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับสำหรับผมก็ ใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ คน นะครับให้มันเข้ากัน หลังจากนี้นะครับเราก็ ตั้งหม้อไว้สักพักหนึ่งนะครับ ตั้งหม้อไว้สักพักหนึ่งเพื่อที่จะ ให้ไก่ให้ไก่นะครับ ร้อนแล้วก็สุกมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ ครับ เราก็ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะเราก็เปิดดูนะครับ ก็จะมีความเดือดหอม นะครับ หอมละมุน นะครับ อร่อย เนาะ ต่อไปนะครับเราก็จะ ทำการปิดไฟ นะครับ ทำการปิดไฟแล้วก็ โรยผัก ปิดไฟเสร็จนะครับ แล้วก็จะทำการโรยผัก นี้ โรยผักลงไป หลังจากที่โรยผักลงไปนะครับเราก็ คนนะครับ มนุษย์ให้เข้ากัน เดี๋ยว เราไปดูขั้นตอนในการ ชิมการกินได้เลยนะครับ ครับนี่ก็ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับคือการกินนะครับการชิมดูเนาะก่อนที่เราจะไปชิมนะครับเราต้องอ่า ล้างคอก่อนนะครับล้างคอก่อนครับด้วย น้ำวิเศษนะครับ ล้างคอด้วยน้ำพิเศษเนาะว่าจะ อร่อยขนาดไหนเราต้องทำการล้างคอก่อนนะครับ นะครับ อืมเป็นอะไรที่แบบ ร้อนนะครับ ร้อนลงไปในคอเลย หลังจากที่เรา ทำการล้าง ล้างคอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการชิมอาหารที่เราทำครับ จะประมาณนี้นะครับเป็น ซั่วไก่นะครับ อร่อยนะครับ อร่อยเฉย อร่อยเฉยดู ครับ อร่อยเฉย เดี๋ยวเรามาลองกินกับข้าวนะครับคำโตๆ เยี่ยมสุดยอด อร่อยเฉย